ทุกทั่วสารทิศ ทุกเพศทุกวัย
มารุมทึ้งเป็นที่พึ่งให้คุณในเรื่องการงาน สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
ครับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพบกันกับชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทิน
ก่อนอื่นครับ ฝากผลิตภัณฑ์ ที่เรา มาจำหน่าย นะครับน้ำยาบ้วนปาก เฮอร์บาเมต อันนี้เนี่ย ช่วงนี้เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้เลยนะครับ
คุณสมบัติยังไงบ้างครับ
อันนี้คือปากสะอาด นะครับแล้วก็การเชื้อโรคที่จะลงไปในปอดของเรา ในกรณีที่มีการรับเชื้อเข้ามาเนี่ยเชื้อโรคนี้จากการวิจัยเนี่ยจะอยู่ ในช่องคอของเราเนี่ยประมาณ4วันก่อนที่จะไปทำความรุนแรงในปอดนะครับอันนี้เนี่ยจะกลั้วคอ 20 วินาทีทุกวันจะช่วยให้ปลอดเชื้อในการที่จะลดความรุนแรงนะครับอันนี้นี่ปากสะอาด
เพราะว่าช่วงนี้ในอากาศมันไวรัสมันเป็น
แน่นอน
airborne เหมือนกันนะ คือบางทีมันยังลอยละลิ้วอยู่ในอากาศเนี่ย
นะใช่ ถูกต้อง
แล้วทีนี้เราเผลอไปหายใจตอนไหนยังไม่รู้เราอาจจะเผลอถอดแมสกินน้ำกินข้าวเลย หรือไปไซซอกคอใครหรือเปล่าทำไมเผลอถอดแมสไง
ใช่
มันก็มีเกณฑ์ไปรับมาได้แล้วมันยังค้างอยู่ที่ปากนี่ก็รีบ ฆ่ามันออกเสียก่อนที่จะลงปอดนะครับที่สำคัญกลั้วแล้วปากหอมคุยกับใครเขาก็รักนี่พูดปุ๊บเคิมแต่งงานด้วยเลยอะไรเงี้ย
นี่ นะ <laughs> พูดจาภาษาดอกไม้ครับอย่างนี้ฝากด้วยครับสนใจติดต่อมาทางเพจได้ครับราศีธนูในเดือนกันยา
ได้
ถือว่าดาวมาดี
ภาพรวม
ดาวดีมาก
ภาพรวมดาวมาดีดาวมารุมทึ้งในภพอาชีพการงาน
โอ้โห ราศีธนูครับในแคปชั่นนี่เดือนกันยายนนี้นะครับ ทุกทั่วสารทิศ ทุกเพศทุกวัย
มารุมทึ้งเป็นที่พึ่งให้คุณในเรื่องการงาน
นี่แบบว่าเรียกว่าสุดยอด
เพราะว่าเดือนนี้ ก็คือเอาก่อนหน้านี้เลยก็คือว่าเหมือนกับว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตั้งนานแล้วและจะอยู่อีกนานชั่วอีกค่อนข้างนานอ่ะอยู่จนยัน พฤศจิกายนเลย
พุธเขาก็ดีนะ
เท่ากับดาวการงาน
อืม
เท่ากับดาวการงานของคุณโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการถ่ายทอดวิชาหรือการสื่อสารเนี่ย
อืม อ่า
จะมั่นคงเสถียรเป็นมหาอุดคืออะไรมีเกียรติมี
อืม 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 อ่า
power ดูมีบารมีพูดอะไรเขาก็เชื่อเขาก็ถือเขาก็เกรงขามมี power
อ่า อ่า
คือพูดแล้วแบบ ใช้ปากเป็นการงานการกระทำที่คุณต้องทำเนี่ยนะ
อ่าการติดต่อสื่อสาร
งานเกี่ยวกับการติดต่อ
อืม
งานเซลล์งานอะไรเนี่ยช่วงนี้จะอยู่ตรงนี้นานไป2
อืม
เดือนกว่ายันพฤศจิกายน
อ่า โอ้โห แล้วตำแหน่งดีด้วยนะตำแหน่งคือเป็นอุดเออแล้วเป็นเกษตรโอ้โหมีเกียรติ
ตำแหน่งก็โอเค แล้ว มันมีงานอยู่ตรงนี้และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรที่ว่ามีคนมารุมทึ้งมาช่วยเริ่มแรกดาวที่มาก่อนเลยคือดาวอังคารย้ายเข้าราศีกัน
อืม นี่ โอ้มาเป็น
ประมาณวันที่6 กันยา
ตำแหน่งมหาจักรอีกโอ้โห
ดาวอังคารทำหน้าที่ปุตตะแปลว่าลูกศิษย์ลูกน้องบริวาร
อืม อ่าอืม
ใครทำงานสอนภาษาอังกฤษสอนโหราศาสตร์สอนวิชาอะไรต่างๆเนี่ยลูกศิษย์จะมาลุมเรียน
อืม อ่า
ปริมาณมาก
นี่อ่า
มหาจักร
อันนี้เรียกว่า
มีลูกน้องมาช่วยเยอะ
การถ่ายทอดประสบความสำเร็จอะเรียกว่านะการถ่ายทอดประสบความสำเร็จ
ระดมทีมได้เลย เดือนนี้ระดมทีมได้เลย
อืม อืม
หรือใครทำ MLM downline มาเพียบ
นี่ ถ้าเป็นแนวนั้น
เนี่ยคือระดมทีมได้เลยขายประกันเนี่ยขายประกันหรือทำอะไรเนี่ยคือคน
อืม อืมอืมอืม
มาทำงานกับคุณเยอะมาก
ก็เรียกว่าถ้า
ก็คือ
คุยหรือติดต่อคนหมู่มากอ่ะอันเนี้ยอันนี้ดาวส่งผลมากเลยถ้าคุณทำเกี่ยวกับ
ก็คือทำงานสอนโดยเฉพาะงานสอนเนี่ยก็ว่าตรงนี้เป็นแปลว่าลูกศิษย์ก็ได้ปุตตะแปลว่านักเรียนเนี่ย
แบบนี้นะ อ่า อืม อืมได้
ถ้าคุณเป็นครูสอนพิเศษกวดวิชาสอนภาษาอังกฤษสอนอะไรก็ตามแต่
อืม อืม
คนจะมาเรียนกับคุณค่อนข้างเยอะ
อืม
มหาจักร
อ่าอ่านี่
มีคนมาเรียนยังไม่พอมันไม่จบแค่นี้สิครับพอ 17 กันยา
อืม
คราวนี้มีผู้ใหญ่เข้ามาหนุนช่วยอีก
อืม
อันนี้ก็คงไม่ได้มาเรียนหรือมาอะไรหรอกแต่มาเหมือนมาเป็นแบ็คให้
อืม อ่า
อารมณ์เหมือนเป็นสปอนเซอร์
อ่าก็เรียกว่า
อาจจะมีนักลงทุนหรือมีอะไรมาช่วยให้คุณขยายกิจการที่คุณทำ
อ่า อืมอืม เรียกว่างานนี่
ทั้งนี้คุณก็ทำดี
มีคนสนับสนุน support ว่างั้นเถอะโอ้โหนะถ้าอย่างที่
ทั้งนั้นที่งานคุณก็มาดีอยู่แล้วนะคือถึงไม่มา
นี่
support กูก็ดีอยู่แล้วไงนึกออกไหม
นี่ก็ดีขึ้นมาใหญ่เลย
นี่ยังจะมา support เพิ่มไปอีก
ดี นะ
เหมือนมาขยาย
ถ้า
scope งานคุณให้กว้างขึ้นไปอีก
ก็เรียกว่าถ้าใครทำงานที่มีเกณฑ์ที่แบบคนที่ทำงานกับชาวต่างประเทศอันนี้นี่คือใช่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้านายที่เป็นต่างชาติอันนี้ก็อาจจะมาช่วยหนุนคุณในเรื่องของการที่งานคุณติดขัดนู่นนี่นั่นก็สามารถที่ทำให้คลี่คลายไปได้อันนี้เพราะว่า
หรือถ้าคุณเป็นหมอดูสอนวิชาความรู้คนอื่นอยู่มีอาจารย์ที่อาจารย์ของคุณอีกทีหนึ่ง
อืม อ่า
มาช่วยให้คุณ เก่งขึ้นเพื่อสอน
อ่า
นักเรียนของคุณได้เก่งขึ้นไปอีก
เพราะว่าจริงๆก็คือราศีธนูเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยคือตอนนี้ราหูเนี่ยเป็นดาว คือไปอยู่ในเรือนอรินะ สหัชชะไปอยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเหมือนกับงานที่ทำเนี่ยมันก็มีอุปสรรคเยอะ แต่ว่า
อืม
สุดท้ายอ่ะมันก็ราบรื่นเพราะตอนนี้คือดาวที่มาช่วยหลายดวงนะทั้งดาวศุกร์ตอนนี้ดาวศุกร์มาเป็นเกษตรนะดาวศุกร์นี่ก็ทำให้งานที่
อืม อืม
คุณทำเนี่ยราบรื่น
อืม
ดาวพุธนี่ก็ ช่วยให้การติดต่อราบรื่นโอ้โหเพราะฉะนั้นทุกอย่างให้การสนับสนุนมีผู้ใหญ่มาสนับ
ราบลื่นและ
support อีก
สนับสนุนดี
เออ
และดาวศุกร์นี่มันเป็นลาภะอยู่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะมีโชคลาภจาก
นี่
สิ่งหรูหรา
นี่
เช่นอยู่บ้าน work from home เบื่อมากเลยบ้านกูก็แคบแคบ
อ่า
อยู่เดือนนี้ก็มีเหตุให้ได้ไปเช่าโรงแรมนอนไปนอนอ่างจากุชชี่ซะหน่อย
อ่า
อะไรอย่างนี้และโรงแรมราคาถูกด้วยตอนนี้เพราะว่า
อืม นี่ นี่
ก็ต้องง้อลูกค้าไงเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด
อ่า พอตอน ช่วงนี้ก็ทุกคนก็หวาดระแวง
จากเดิมคืน จาก โอ้โรงแรมหรูมากจากเดิมคืนละ 3,000 ตอนนี้เหลือ500โอ้โห
อ่า
โอ้สบาย
<laughs>
แล้วทั้งโรงแรมก็ไม่ต้องไปกลัวติดใครด้วยนะทั้งโรงแรมอาจจะมีคุณกับแฟนคุณนอนอยู่2คน
อันนี้ก็ต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
ลองดูนะ <laughs> ลองดูลองดู
คือยกตัวอย่างว่า อาจจะไม่ต้องเป็นโรงแรมก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความสะดวกสบายความหรูหราอาหารการกินมันจะมาง่าย
อืม อืมเนี่ย
ที่บอกเอาไปห้างยากช่วงนี้ห้างแม่งปิดหมดหาของกินก็ยากแต่
อ่า
ดวงธนูหาของกินง่าย
อ่า
คุณอาจจะไปอยู่ในที่ที่เขา ขายของกินเยอะ
อ่า
คือ ร้านอื่นเขาปิดหมดแต่ร้านที่ใกล้บ้านราศีธนูเปิดอลังการมาก
อืม อ่า ก็เรียกว่ามีคนสนับสนุน support อะทั้งคู่ทั้งอะไรต่างๆนะคือคุณจะไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โห
อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป เออ เออ
คือผู้ใหญ่ก็ support เด็กเด็กน้อยบริวาร support คู่ก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกว่าดีมากๆเรื่องการงานเรื่องการ
เออ ประมาณนั้น มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ
การเงินนี่ก็เป็นเกษตร
การเงินของชาวราศีธนูก็ เป็นดาวเสาร์ก็ปกติ
ดาวเสาร์ อืม
ก็เป็น <coughs> ราศีธนูก็เป็นราศีที่การหาเงินนี่ไม่ง่าย เพราะดาวประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องเงินทำหน้าที่คือดาวเสาร์คือเจ้าแห่งความลำบาก
อ่า มันเหนื่อย ต้องเหนื่อยต้องเหนื่อย
แต่ว่าข้อดีคือ long term
อืม
ระยะยาวหา
อืมอืม
คือถ้าได้รับผลลัพธ์หรือ result จากดาวเสาร์จะเป็น result ที่อยู่กับคุณไปชั่วโคตร
อืม อ่า
<laughs> ให้คำว่าชั่วโคตร
เขามีความมั่นคงหนักแน่น หนักแน่นแน่นอนนะ ช่วง
คือ result นี้ผลลัพธ์นี้ถ้าเกิดกับคุณแล้วไม่ไปจากคุณ
อืม อ่า
<laughs> ไม่เหมือนดาวอื่นดาวอื่นหามาแล้วก็หมดไปได้แต่ดาวนี้
อ่า อันนี้ก็ถือว่าความมั่นคงดีอืม
หามาแม่งอยู่นานเหลือเกิน
นะ
เพียงแต่ว่าพอหลังปลายเดือน ดาวพฤหัสจะย้ายกลับมาอยู่กับดาวเสาร์ด้วย 20มันทำให้คุณต้องเปลี่ยนช่องทางการหาเงิน
มีการเปลี่ยนแปลง อืม อืม
เขาว่าเปลี่ยนเงินคงมันไม่เหมือนเปลี่ยนที่อยู่ใช่ไหมเปลี่ยนเงินแปลว่าอะไรเปลี่ยนแบงค์พันเปลี่ยนใบนี้เป็นอีกใบไม่ใช่แต่มันหมายถึงว่าเปลี่ยนแหล่งรายได้
อืม อืม อืม
แป <coughs> ลว่าแหล่งรายได้ของคุณนะถ้าทุกทีคุณได้รายได้จากทางนี้ เช่นทุกทีได้เงินหลักๆจากงานประจำ ตั้งแต่เดือนกันยาไปเนี่ย ช่องทางมันจะไม่ใช่ช่องทางเดิม
อาจจะมีใหม่ อาจจะมีเพิ่มเติม
มันจะเป็นช่องทางอื่น
อ่า
มันจะเป็นช่องทางอื่นแล้วมันประมาณนั้น
และที่สำคัญคือในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ย ดาวเกตนี่ที่อยู่ ราศีกรกฎนี่ก็เล็งอยู่ นะเพราะฉะนั้น
เล็งอยู่ด้วย
เรื่องของเงินเนี่ยมันก็มีอาจจะมีเขาเรียกว่าจำนวนเนี่ย รายจ่ายก็มาก หรือรายรับก็มาก
รายจ่ายก็เยอะเพราะดาวเกตมันส่
อ่า อ่า
งมรณะมาให้ถ้าจะเป็นรายจ่ายก็จ่ายไปกับเรื่องสายมูนั่นแหละ
อ่า อ่า
จ่ายไปกับเรื่องวัตถุมงคลซื้อหินเพิ่ม
อ่า
<laughs> ซื้อพระเพิ่ม
อ่า
<laughs> เช่าพระเช่าหมายถึงเช่าพระเช่าหินมงคลเช่า
อ่า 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 อ่า
อะไรต่อมีอะไรมาเนี่ย
ก็
ก็จะแล้วประมาณนั้นก็คืออาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องการมูเตลูเสริมดวงนิดหน่อย
อืมอืมอืม
จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญทำอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ในเดือนกันยายนนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเรื่องของผลประโยชน์อะไรเงี้ยดีดีลกับใครก็สำเร็จง่ายๆเพราะเป็นดาวศุกร์ดีลเรื่องผลประโยชน์นี่เป็นดีลในแบบ
อืม อ่า
ถ้าช่วงนี้เขาไปเปิดร้านอาหารมีงานเลี้ยงงานอะไรไม่ได้คุณก็อาจจะแค่ไปสังสรรค์บ้านเพื่อนไม่กี่คน
อ่า
กินค็อกเทลกันคนละแก้วแล้วก็ได้ข้อตกลงที่ดีด้วย
อ่า อ่า
นี่ว่า ได้คอนแทคเลย
เออ มารวมกันไม่เกิน5 คนในช่วงนี้นะ
รวมกันไม่เกิน5 คนแต่อ้าปากแป๊บหนึ่งคืออ้าปากแป๊บหนึ่งนี่คือสำเร็จอ่ะ
<laughs> ก็
คือไม่เยอะอ่ะ
ทุกอย่างมันพร้อมทุกอย่างมันพร้อม
คือถ้าจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นปัญหาก็จะพลิกให้เป็นโอกาสไงพลิกอลิเป็นลาภะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
อืม อืม อ่า นี่
แต่ไม่ใช่พลิกลาภะเป็นอลิ
จาก อ่า
พลิกโอกาสเป็นวิกฤตไงไม่เอา <laughs> พลิกอลิเป็นลานี่คือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสคือคุยนิดนึง ได้ดีลเลยโอ้มันดีตรงเนี้ยมันดี
<laughs> แต่ยังไงยังไงเนี่ยยังไงลาภะนี่โอ้โหสุขเป็นลาภะแล้วเป็นเกษตรนี่ถือว่าแบบโอ้โหช่วงนี้นี่ยังไงก็ราบรื่นนะยังไงก็ขอให้โชคดี ต่อมามาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า
ราบรื่น และราบรื่นแบบมั่นคงเลยนะ
อ่า
เพราะมันเป็นเกษตรก็คือว่ามันมาแบบราบรื่นด้วยแล้วมันก็มั่นคงด้วย
อืม อ่าอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้ว
มันเป็นดีลที่จับต้องได้มันไม่ใช่
อืม
ถ้าจะดีลอะไรกันก็ไม่ใช่ว่าแค่พูดแล้วไม่เลื่อนลอย
ไม่เลื่อนลอยไม่เลื่อนลอย อ่า
มีข้อตกลงแบบว่าลงกระดาษที่ชัดเจนหน่อย อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีของชาว
อ่า โชคดีครับก็มาเรื่องความรักก็ไม่ยิ่งหย่อนเลยเพราะถือว่าการสนับสนุน
ราศี เรื่องความรักก็ไม่ยิ่งหย่อน
เยอะ เออ
เพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยทำงานร่วมกันดีถ้าทำงานร่วมกับคู่ครองเปิดร้านขายของร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยค่อนข้างเสถียร
เออ อืม อืม อ่า
แต่มันจะมีทะเลาะหน่อยตรงที่ว่ากูทำงานกับคู่ครองอยู่ดีๆอยู่ๆมีคู่จร ปุตตะ
แน่ นี่
ไอ้หนุ่มหรือสาวหน้าใสคนใหม่ เข้ามาร่วมในงานด้วย
<laughs> อ่า
แล้วมันเป็น3แต่ไอ้คู่เรามันเป็น4มันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
อืม อ่า อ่า เห็นไหม นี่ก็มีคอนฟ lict เล็กๆน้อยๆเพราะว่า
นั่นแหละ
ก็อาจจะมี
มีคอนฟ lict เล็กๆน้อยๆว่า
คือคนโสด
อาจจะเกิดอารมณ์แบบว่า
ก็เรียกว่าคนโสดอาจจะมีคู่แข่ง
ไม่ใช่บางทีอยากจะ บางทีแบบว่า น้องๆหนูๆที่เราเอ็นดูคนใหม่เนี่ยเราอยากเห็นการเจริญเติบโตของเขาในฟังดูคุณ <laughs> อะไร <laughs> เราอยากให้มาช่วยขายอาหารกับภรรยาเราที่บ้าน
เอ๊ะ เอ๊ะ
บ้าง
รายการนี้ตรรกะสับสนนิดหนึ่ง
แล้วก็มันมี feel นี้นะเนี่ยเหมือนอยากชวนมาทำงานด้วยแล้ว
เออ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีตรรกะแบบนี้
ภรรยาเราที่บ้านนี่รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับ การกระทำในครั้งนี้ นิดหนึ่งแต่กับคนโสดก็คือโอเคคนโสดไม่มีอะไรคนโสดก็คือว่าคู่รักเยอะในวงการงาน
เออ อ่า อ่า อืมคนเข้ามาเยอะ
งานที่คุณทำ พบรักในออฟฟิศช่วงนี้พบรักในสำนักงานพบรักในที่ทำงานที่ทำด้วยช่วงนี้กินกันเองครับไม่ไปไหนครับว่าคนโสดนะครับ
เออ
<laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับกินกันเองกับคนที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละ
อ่า ก็ยังถือว่าคนโสดเนี่ยโอเคคนมีคู่ก็โอเคเพราะว่ายังไงเนี่ย
คนมีคู่ก็โอเค
คู่ครองดาวคู่ครองนี่เป็นเกษตรเป็นอุดด้วยนะ
เพียงแต่ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ในภพอะไรวะภพลาภะอ๋อก็คนก็มีความสุขนะ
ถือว่า ใช่
สภาวะจิตก็ดีด้วยนะสภาวะจิตก็มีความสุข
ฟินฟินฟินเออ
ฟิน
ฟิน
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ถือว่าช่วงนี้ก็คือราบรื่นทุกอย่างลงตัวมากเลย
นั่นแหละครับ
ทั้งการงานทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่อง
คือดาวศุกร์เป็นลาภะก็คือดาวศุกร์เป็นลาภะก็คือหาความรักง่าย
อ่า
หรือแม้แต่ไปขอพรเรื่องความรักก็ขอสำเร็จง่ายกว่าลัคนาอื่นช่วงนี้
อ่าอ่า
เพราะดาวศุกร์เป็นลาภะไปขอพรเรื่องความรักก็ของ่ายกว่าคนอื่น
อ่า
เพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็คือสมหวังง่าย
ส่งผล อืม
สมหวังง่ายเรียกว่าสมหวังง่าย
ก็ขอให้โชคดีครับชาวราศีธนูถือว่าเยี่ยมมากเลยพบกันใหม่ ในเดือนตุลาคมเราสองคนลาไปก่อนครับ
ตุลาคมนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ